สวัสดีค่ะ เพียงหลวงโรงเรียนแห่งโอกาสในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมค่ะ กิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กครอบครัวและชุมชนณที่แห่งนี้ค่ะ โรงเรียนเพียงหลวง สิบเจ็ด บ้านสแงในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธนพรประยงเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนเพียงหลวง สิบเจ็ด บ้านสะแง ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี กิจกรรมต่างๆของโรงเรียนเพียงหลวง สิบเจ็ด นอกจากในเรื่องของวิชาการแล้วนะคะ เด็กๆของเรายังได้รับการพัฒนาในเรื่องของทักษะอาชีพ ในเรื่องของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งในภาวะปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กๆ สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข อย่างเช่น ทักษะชีวิตในเรื่องของการปลูกผักปลอดสาร ซึ่งผักที่ได้จากการปลูกเรานำมาประกอบอาหารในโรงอาหาร ที่เหลือเราก็ให้เด็กๆเก็บเพื่อนำไปจำหน่ายในชุมชน ซึ่งเราจะไม่ตีมูลค่า เพียงแต่ว่าใครจะรับประทานอะไร เราให้เขาหยิบผักเสร็จแล้วเขาก็จะหยอดเงินให้กับเด็กๆ เพื่อนำมาเป็นทุนหมุนเวียนต่อไป นอกจากนี้เรายังมีในเรื่องของการทำขนม ขนมเบเกอรี่ขนมเค้กกล้วยหอม การทำไม้กวาด การทอเสื่อกก ซึ่งเป็นการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น การทำหมอนฟักทองเป็นพวงกุญแจ การทำเห็ดฟาง การเลี้ยงสัตว์ เช่นการเลี้ยงปลาดุก สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นภูมิคุ้มกันให้กับเด็กๆ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเด็กๆก็สามารถดำรงชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุข ในความเป็นโรงเรียนในทุนกระหม่อมมีความพิเศษจากโรงเรียนอื่นๆ เนื่องจากว่าเราไม่ได้เรียนรู้ในส่วนของวิชาการอย่างเดียว แต่สิ่งที่เด็กๆเราได้คือในเรื่องของทักษะชีวิต ในเรื่องของภูมิคุ้มกัน ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ เด็กๆเราสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และที่สำคัญเด็กๆของเรามีโอกาสได้ฝึกทักษะอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลูกผักปลอดสาร ในเรื่องของการทำขนม ในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะคะ ซึ่งถือว่าโชคดีที่เด็กๆของเราได้มีโอกาสเรียนรู้ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นโรงเรียนระดับประถม เป็นโรงเรียนที่อยู่ตามแนวชายแดน แต่เราก็ได้รับโอกาสนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณภาคีเครือข่ายทุกๆส่วนนะคะ ผู้ปกครองชุมชนที่ช่วยผลักดันที่ช่วยกันร่วมแรงร่วมใจทำให้เพียงหลวง สิบเจ็ด ของเราสามารถดำเนินการต่อไปได้ และจะปฏิบัติต่อไปให้ดีๆยิ่งขึ้นไปขอบคุณค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมนะคะ ทั้งหมดที่นี่โรงเรียนเพียงหลวง สิบเจ็ด บ้านสแงในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี แม้ที่นี่จะเป็นพื้นที่ชายแดนนะคะ ติดกับประเทศกัมพูชา แต่เด็กๆที่นี่ก็ได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ ตามที่กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนั้นจัดทำขึ้นให้นะคะ ต่อไปนี่เลยอย่าลืม subscribe นะคะ เพื่อที่เราจะได้ติดตามนะคะ โรงเรียนต่อๆไปที่เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมกันอีก แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ